มา ทำพิธีละหมาดหรือมาทำพิธีทางศาสนาตามที่ประกาศทางทีวีททบห้าไปทั่วโลกกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ คุณก็แสดงว่าคุณจะชักชวนอิสลามทั่วประเทศเข้าไปหน่วยทหารที่เป็นหน่วยที่ มี การป้องกันประเทศชาติจัดตั้งเพื่อรักษาพระราชอาณาจักรหรือประเทศชาติคุณจะเอาความลับทหาร ไปเปิดเผยหรือจะให้ไอ้พวกนี้เข้าไปในหน่วยทหารตามใจได้ไง เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นเรื่องเล็กๆที่ท่านจะมาปฏิเสธว่าไม่ใช่มัสยิดก็มันออกหัวโด ออกข่าวททบห้าไปทั่วประเทศทั่วโลกคุณจะปฏิเสธยังไง ระหว่างมัสยิด กับกองพัน ทหารที่จังหวัดสตูลกองพันทหารราบนั้นคุณจะเอามัสยิดหรือทหารราบไว้ในพื้นที่ ถ้าคุณจะเอามัสยิดก็ขอให้คุณยุบหน่วยไปเลย เราจะทำการขอถวายพระราชฎีกาให้ยุบหน่วยทหารนี้เพราะหน่วยทหารนี้ไปรับรองศาสนาอิสลามในค่ายทหารที่ไม่มีประเพณีปฏิบัติ เพราะมันไม่เกี่ยวกับกิจการศาสนาทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ทหาร กำลังรับรองศาสนาอิสลามที่ไม่ไม่ใช่ศาสนาประจำชาติ ไม่ใช่ศาสนาที่สร้างชาติบ้านเมืองร่วมกันกับแผ่นดินนี้แม้ว่าสิทธิเสรีภาพในการจะปกป้อง หรือจะนับถือศาสนาอิสลามจะเป็นสิทธิเสรีภาพที่พระมหากษัตริย์ไทย และบูรพกษัตริย์และคนไทยไม่ได้ปฏิเสธและกีดกันแต่พวกคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะละเมิดหรือชุบมือเปิบ หรือจะเหิมเกริมหรือจะ สมคบคิดกันในการที่จะอวยอิสลามจนออกนอกหน้านอกตาและไม่ใช่หน้าที่ของท่านท่านกำลังท่านกำลังกบฏกับสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ระหว่างกรมทหาร ที่ตั้งทหารกับมัสยิดคุณจะเอาใครถ้าคุณจะเอามัสยิดในหน่วยทหารคุณก็ต้องยุบหน่วยทหารไปเพราะว่าหน่วยทหารมันมาจากเงินภาษีประชาชนทุกหมู่เหล่าไม่ใช่ธนาคารอิสลาม และไม่ใช่เงินของอิสลามไม่ใช่เงินซากัตคุณไปตั้งได้อย่างไรเพราะฉะนั้น ยิ่งเป็นวันที่ ครบรอบสองร้อยสามสิบสี่ปีในการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ รักษาผืนแผ่นดินไทยประชาชนและมนตรีตลอดจนพระ ภิกษุสมณชีพราหมณ์ กับพระมหากษัตริย์ได้และประชาชน ได้สร้างแผ่นดินนี้ขึ้นมาไม่ได้ให้อิสลามมาชุบมือเปิบ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้ ทั้งเล่าเรื่องที่มาและที่ไปของความเป็นชาติพอสังเขปแต่ปัญหาหลัก บรรพบุรุษสร้างแผ่นดินนี้มาด้วย แนวทาง ดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนาของสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ขณะนี้ปัจจุบันรัฐบาลปล่อยปละละเลย ให้กับผู้นำทหารระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกไปทำหน้าที่และทำพิธีเปิดมัสยิดในค่ายทหารคนไทยชาวพุทธเราจะเอาหน่วยทหาร ไว้หรือเราจะให้มันมีแต่มัสยิดให้มันเลือกเอาระหว่าง มัสยิดกับหน่วยทหารซึ่งเป็นหน่วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาทรงสถาปนาเปิดการสถาปนาจัดตั้งขึ้น ทหารของ